นี่คือบอกว่าอร่อยมากเลยครับ ต้มเล้ง มาครับทุกคน มากินข้าวกันครับมื้อนี้ เอา นี่ต้มเล้งครับ ต้มเล้ง ต้มเล้ง ดูครับ ต้มเล้งนี่ครับเนาะ นี่ก็จะเป็นลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ดนี่ครับ ไป ลุยกันเลยครับท่านผู้ชม ก็ได้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ดูนี่ลาบเป็ดเป็นไง ลูกโดดไหม นี่ ลาบเป็ด ร้านนี้คือบอกว่าอร่อยมากเลยครับ ก็จะเห็นกินดิบบ่อยๆ นะ วันนี้ก็มาแบบสุกบ้าง ต้มเล้ง ลาบเป็ดอร่อยมากทุกคน วันนี้ก็ไม่ได้ทำกินเองนะครับ กลับมาจากตั้งงานมอเตอร์โชว์ คือเหนื่อยมากครับ งานมอเตอร์โชว์เหนื่อยมาก บอกเลยครับว่าเหนื่อยมาก ต้มเล้ง ดู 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 เล้งกระดูกอ่อน ตั้งแต่กินมาเนี่ย ร้านนี้อร่อยครับ ว่าจะเป็นก้อยเป็นลาบ อร่อย ลำลูกกา คลอง 12 หรือคลอง 13 เนี่ย ก็หรือคลอง 8 เหรอ ไม่รู้ จำไม่ได้ครับ คลอง 8 คลอง 9 หรือเปล่า ร้านจะอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลย ที่มีร้านลาบอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยครับ ร้านนี้อร่อย แนะนำครับ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยจริง มันจะเป็นลาบก้อยก็อร่อย